นิยายเสียง เรื่องสื่อรักวิญญาณสาว ตอนที่ 49 ในวันหนึ่งที่ปกรณ์ได้ไปทำงานตามปกติของเขาในตอนเช้า เขาจะเดินจากคอนโดไปยังที่ทำงานตามปกติ วันนี้เขาก็เดินไปอย่างคนที่สติมั่นคง และสงบภายในใจของเขา เพราะเขาคิดได้แล้วในเรื่องการตามหาปิ่นปัก ตอนที่เขากำลังเดินข้ามถนนอยู่นั่นเอง ตอนนั้นมีผู้หญิงที่อยู่ในชุดกระโปรงสีขาว ได้เดินผ่านเขาไป ในตอนที่เขากำลังข้ามถนนอยู่ ตอนแรกเขาก็ไม่ได้คิดอะไรมาก แต่เพียงกลิ่นของน้ำหอมที่เขาได้กลิ่นจากผู้หญิงคนนั้น มันทำให้เขาต้องหยุดการเดินที่กลางถนนนั่นเอง ตอนนั้นเขาก็เหมือนคนที่สติหลุดลอยออกไป เพราะกลิ่นนั้นมันเป็นกลิ่นที่เขาเคยได้กลิ่น ในตอนที่เขาอยู่กับปิ่นปัก พอเขาได้สติขึ้นมา ผู้หญิงคนนั้นก็เดินไปไกลแล้ว และตัวของเขาเองที่ยืนอยู่กลางถนน ก็โดนรถที่อยู่ที่นั่นบีบแตรไล่ เพราะมีเขาอยู่บนถนนเพียงคนเดียว ตอนนั้นประกรณ์รีบเดินไปยังฝั่งถนนที่เขาต้องการจะข้ามไป พอเขาข้ามไปแล้ว เขาก็รีบหันมายังฝั่งถนนที่เขาได้ข้ามไปมาแล้ว เขาพยายามที่จะมองหาผู้หญิงที่อยู่ในชุดกระโปรงสีขาว เขาเห็นร่างนั้นแต่เพียงด้านหลัง และความรู้สึกของเขามันเหมือนร่างของปิ่นปัก แต่ในตอนนั้นเขาก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว เพราะมีรถบรรทุกวิ่งเข้ามาบังในสิ่งที่เขากำลังมองอยู่ ตอนที่รถบรรทุกคันนั้นได้ผ่านไปแล้ว เขาก็มองไม่เห็นผู้หญิงที่อยู่ในชุดกระโปรงนั่นเลย ตอนนั้นเขาก็บอกกับตัวเองไม่ถูกว่า ผู้หญิงที่อยู่ในชุดกระโปรงจะเป็นปิ่นปักหรือไม่ แต่เขารู้สึกคุ้นเคยกับกลิ่นที่เขาได้กลิ่นจากผู้หญิงคนนั้น เพียงแค่ผู้หญิงคนนั้นเดินผ่านเพียงแค่นิดเดียว ความรู้สึกต่างๆที่เขาเคยรู้สึกตอนที่อยู่กับปิ่นปัก มันก็กลับมาทั้งหมด ตอนนั้นเองประกรณ์ก็พูดกับตัวของเขาเองออกไปว่า บ้าไปแล้วหรือมึงไอ้กรณ์จะมาเจอง่ายอะไรอย่างนี้ มันไม่ใช่หรอก แถวนี้มึงก็เดินตามหาอยู่ทุกวัน อย่าไปคิดอะไรให้มันมากเลย ในเมื่อมึงก็ตั้งสติได้แล้วนี่ ตอนที่เขากำลังพูดอยู่กับตัวของเขาเองอยู่นั้น เขาก็ต้องสะบัดหัว เพื่อไล่เรื่องที่เขากำลังฟุ้งซ่านอยู่ในหัวออกไปให้จนหมด และในตอนนั้น เขาก็รีบเดินไปยังที่ทำงานของเขา เพราะในเวลานั้นใกล้ที่จะได้เวลาที่เขาต้องเข้าไปทำงานแล้ว ตอนที่เขากำลังทำงานอยู่ ประกรณ์เองก็หยุดคิดเรื่องผู้หญิงในชุดกระโปรงคนนั้นไม่ได้เลย ตอนที่เขาตั้งใจทำงาน เขาก็ไม่ได้คิดอะไร แต่ในตอนที่สมองของเขาว่าง หรือในตอนที่เขาไม่ได้มีงานที่จะต้องดู สมองของเขาก็จะวกเข้าไป คิดถึงเรื่องผู้หญิงในชุดกระโปรง ที่เขาเจอในเมื่อตอนเช้านี้เอง จนถึงเวลาที่ประกรณ์เลิกงาน ตอนนั้นสมองของประกรณ์มีความเครียดเป็นอย่างมาก มันไม่ใช่เครียดมาจากเรื่องงานที่เขาได้เจอมา แต่เป็นเรื่องของผู้หญิงที่อยู่ในชุดกระโปรงที่เขาได้เจอมาเมื่อเช้า จนประกรณ์ต้องแวะเข้าไปในร้านสะดวกซื้อ และได้หยิบเบียร์ที่อยู่ในตู้มาหลายขวด วันนี้เขาคิดแล้วว่าเขาต้องใช้เจ้านี่เพื่อช่วยให้เขาผ่อนคลายความเครียดลงบ้าง เพราะนี่จะทำให้เขาเครียดเกินไปแล้ว หลังจากที่เขาได้เบียร์และเดินออกจากร้านสะดวกซื้อที่อยู่ด้านหน้าของคอนโด เขาก็ยังไม่ลืมที่จะซื้อกับแกล้มที่จะเอาไว้แกล้มเบียร์ติดมือไปด้วย ตอนนั้นเขารีบกลับไปยังบนห้องของเขา พอถึงห้องของเขาแล้ว ประกรณ์ก็รีบอาบน้ำให้ตัวของเขาคลายความร้อนและความเหนียวตัวที่ต้องออกไปทำงานมาทั้งวัน และในตอนที่เขาอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เองประกรณ์ก็ลงมือนั่งดื่มเบียร์ที่เขาได้ซื้อมา ตอนแรกที่ประกรณ์รินเบียร์ใส่แก้ว เขานั่งมองฟองที่มันกำลังผุดขึ้นมาในแก้ว หลังจากนั้นเขาก็หยิบแก้วเบียร์ใบนั้นที่มีไอน้ำจากความเย็นที่เกาะอยู่รอบตัวแก้ว แล้วเขาก็ยกขึ้นดื่มรวดเดียวจนหมด ตอนนั้นประกรณ์รู้สึกสดชื่นในการที่เขาได้ดื่มเบียร์ เขาหยิบกับแกล้มที่เขาซื้อมาเอาไว้ ใส่เข้าไปในปาก ต่อจากนั้นเขาก็รินเบียร์ใส่ลงไปจนเต็มแก้ว รอบนี้ประกรณ์ไม่ได้ดื่มรวดเดียวจนหมด เขาค่อยๆที่จะจิบเบียร์ไปเรื่อยๆ อย่างคนที่จะไม่รีบอะไร ตอนนั้นประกรณ์ก็หยิบโทรศัพท์ของเขาขึ้นมาเปิดเพลงเบาๆ เขานั่งฟังเพลงไปและดื่มเบียร์ไปอย่างคนที่มีความสุข เขาไม่ได้คิดอะไรอีกแล้วในตอนนี้ เพราะเบียร์ก็ได้ออกผลของมันแล้ว ทำให้เขามึนๆ ขนาดว่าประกรณ์แค่ค่อยๆจิบมันไปเรื่อยๆ แต่เบียร์ที่เขาซื้อมาไว้มันก็หมดไปอย่างรวดเร็ว ในตอนนั้นประกรณ์ก็คิดอยู่ว่าจะทำอย่างไรดี เขาจะนอนไปเลย หรือจะลงไปซื้อเบียร์มาดื่มเพิ่มดี และเขาก็คิดได้แล้วว่าไหนๆมันก็ดื่มไปแล้ว ถ้าดื่มแล้วมันก็ต้องดื่มให้เมาสิ พอคิดได้แบบนั้น ประกรณ์เองก็เดินออกจากห้องของเขา เพื่อที่จะซื้อเบียร์ที่ร้านสะดวกซื้อ ตอนที่เขาเดินไปยังร้านสะดวกซื้อ เขาก็เดินไม่ค่อยจะตรงแล้ว เพราะเบียร์ที่ซื้อตอนแรก เขาเข้าไปซื้อมันก็หลายขวดอยู่ ยิ่งเขานั่งจิบมันไปเรื่อยๆ แต่ไม่รู้ว่ามันเรื่อยๆจริงไหม เพราะมันหมดลงไปอย่างรวดเร็ว รอบนี้ที่ปกรณ์มาซื้อเบียร์เพิ่มในรอบใหม่ เขาก็ซื้อเพิ่มจากรอบที่แล้วไปอีกหลายขวด เขาคิดเอาว่าในรอบนี้เขาน่าจะไม่ต้องลงมาซื้อเพิ่มอีกแล้ว ถ้าดื่มหมดในชุดใหม่ที่เขาซื้อขึ้นไป มันก็ต้องได้นอนกอดชักโครกกันบ้างแหละ พอคิดได้แบบนั้น ประกรณ์เองก็รีบเดินกลับไปยังคอนโดของเขา แต่มันก็ไม่ได้รีบไปได้มากสักเท่าไหร่ พอประกรณ์ก็ยังเดินไม่ค่อยที่จะตรง เขาเดินเซไปเซมา แต่ก็ไม่ได้เซจนที่เดินไม่ไหว และในตอนที่เขาเซเซอยู่นั่นเอง เขาก็เห็นผู้หญิงในชุดกระโปรงสีขาวอีกแล้ว ตอนนี้เธอเดินอยู่ไกลๆ และเดินไปทางเดียวกับเขา ตอนนั้นเองปกรณ์ก็คิดว่าตัวเองเดินเร็วแล้ว แต่การเดินของปกรณ์ในตอนนั้น มันไม่ได้เร็วไปสักเท่าไหร่ ไม่นานนัก ผู้หญิงในชุดกระโปรงที่เขาเห็นในเมื่อเช้าที่ผ่านมา ก็หายไปทางคอนโดของเขา ตอนนั้นปกรณ์ถึงกับต้องหยุดเดิน เขาไม่รู้ว่าสิ่งที่เขาเห็นในเมื่อกี้ มันเป็นการเห็นจริง หรือเขาเมาจนตาฝาด เพราะมันจะเป็นเรื่องบังเอิญเกินไปไหม ที่เขาจะเห็นผู้หญิงคนนั้นถึง2ครั้ง ในวันเดียวกันแบบนี้ ตอนที่เห็นผู้หญิงคนนั้น ก็อยู่ในชุดกระโปรงแบบเดียวกัน และก็เห็นแต่เพียงด้านหลังเหมือนกันด้วย ตอนนั้นประกรณ์ถึงกับต้องสะบัดหัว เพื่อไล่ความรู้สึกที่งงที่เกิดขึ้นกับตัวเขา แต่พอเขายิ่งสะบัดหัว เขาก็ยิ่งมึนเพิ่มขึ้น เพราะในตอนนั้นเขาอยู่ในอาการเมา ยิ่งสะบัดมันก็ยิ่งมึน พอเป็นแบบนั้นประกรณ์ก็เลิกสนใจผู้หญิงคนนั้น เขารีบเดินไปยังคอนโดของเขา และขึ้นไปที่ห้องของเขา พอเข้าห้องมาแล้ว ตอนนี้ที่ประกรณ์เริ่มดื่มเบียร์อีกครั้ง แต่ในรอบนี้ประกรณ์ดื่มอย่างดุ เขารินใส่แก้วแล้วก็กระดกทีเดียว อยู่แบบนั้นไปเรื่อยๆ จนเบียร์หมดไปอีก3ขวด ในตอนนี้ที่เขาต้องหยุดการดื่มเบียร์แล้ว พอเบียร์ที่อยู่ในท้องของประกรณ์ ตอนนี้มันเริ่มที่จะพุ่งสวนออกมา ประกรณ์รีบคลานเข้าไปในห้องน้ำ เขาเองก็เดินไม่ไหวแล้ว และต่อจากนั้นประกรณ์ก็มีอาการอย่างที่เขาเคยคิดเอาไว้ว่า ถ้าดื่มเบียร์หมดในชุดใหม่ที่ซื้อมาเพิ่มนั้น เขาจะต้องได้นอนกอดชักโครกเป็นแน่ และมันก็เป็นจริงอย่างที่เขาคิด พอในตอนนี้เขาก็นอนกอดชักโครกอยู่แล้ว จบตอนที่ 49 ตอนที่ 50 ตอนเช้าของวันรุ่งขึ้น ประกรณ์ก็ตื่นขึ้นมาด้วยความยากลำบาก เพราะในเมื่อคืนที่ผ่านมาเขาเมาเป็นอย่างมาก และก็อ้วกออกมาหลายครั้ง จนถึงว่าเขาต้องนอนอยู่ในห้องน้ำเป็นเวลานาน ถึงจะมีแรงที่จะคลานมายังเตียงที่เขาใช้นอน และหลังจากที่เขาออกมาจากห้องน้ำแล้วนั้น เขาก็นอนหลับไปจนถึงเช้า ในตอนเช้านี้ ถ้าไม่ใช้เสียงนาฬิกาปลุกดังขึ้น เขาก็คงยังไม่ตื่น ตอนนี้เขาตื่นแล้ว และลุกขึ้นมานั่งด้วยความยากลำบาก เพราะเขายังคงมีอาการมึนหัวอยู่เป็นอย่างมาก และยังมีอาการที่ต้องการจะอ้วกออกมาอีก แต่ในท้องของเขานั้นไม่มีอะไรให้อ้วกออกมาอีกแล้ว เพราะในตอนที่เขาอ้วกออกมา ในเมื่อคืนที่ผ่านมา ทุกอย่างที่อยู่ในท้องของเขาก็ได้ออกมาหมด ประกรณ์กำลังนั่งให้อาการมึนหายไป ในตอนนั้นเองเขาก็ตัดสินใจที่จะลุกขึ้นไปอาบน้ำ เพราะตัวของประกรณ์ต้องรีบไปทำงาน เขาอาบน้ำอย่างรีบร้อน เพื่อที่จะทำให้ตัวของเขารีบออกจากห้องน้ำ และการที่ยืนเป็นเวลานาน ก็ทำให้เขามึนหัวเพิ่มขึ้น ตอนที่ประกรณ์อาบน้ำเสร็จ เขารีบไปชงกาแฟมาดื่ม เพราะในตอนที่เขาเมามากๆ กาแฟเท่านั้นที่จะช่วยเขาได้ และในวันนี้ก็เหมือนกัน ประกรณ์มีความต้องการที่จะดื่มกาแฟเป็นอย่างมาก และในตอนที่เขาได้ดื่มมันไปแล้ว อาการของเขาก็เริ่มที่จะดีขึ้น มึนหัวเริ่มลดลง แต่มันยังไม่ได้หมดไป มันก็ดีกว่าในเมื่อเช้าที่เขาได้ตื่นมา ตอนนี้เขาพอที่จะไปทำงานได้แล้ว เพราะการที่เขาดื่มกาแฟเข้าไป มันไปช่วยทำให้เขาดีขึ้น หลังจากนั้นประกรณ์ก็เดินออกจากห้อง เพื่อที่จะได้ไปทำงาน ในวันนี้ลิฟท์ที่เขาใช้ไม่มีคนเลย เขาลงมาแต่เพียงคนเดียว ในตอนนั้นประกรณ์คิดว่า วันนี้มันดีจริง ไม่ต้องไปยืนเบียดกับคนอื่นให้อึดอัด เพราะในวันนี้ประกรณ์ไม่อยากที่จะไปที่มีผู้คนให้อึดอัด เพราะมันจะทำให้เขาเกิดอาการมึนหัวเพิ่มขึ้น ในตอนที่เขากำลังเดินออกจากลิฟต์ ตอนนั้นเองเขาก็ไม่ได้สนใจอะไรมากนัก ว่ามีหญิงสาวคนหนึ่งเดินสวนกับเขา ตอนแรกประกรณ์ก็ไม่ได้เอะใจอะไร แต่พอเดินผ่านไปสักพัก ประสาทของเขาเพิ่งจะรับรู้ถึงกลิ่นน้ำหอมของผู้หญิงคนนั้น มันเป็นกลิ่นเดียวกับกลิ่นน้ำหอมของหญิงสาว ผู้ที่อยู่ในชุดกระโปรงที่เขาเจอเมื่อวาน และมันก็เป็นกลิ่นเดียวกับปิ่นปัก ตอนนั้นประกรณ์รีบหันหน้าไปทำทิศทางที่หญิงสาวผู้นั้นเดินผ่านไป แต่หญิงสาวผู้นั้นเดินเร็วมาก หรือตัวของเขาเดินช้าก็ไม่รู้ เพราะในตอนนี้หญิงสาวผู้นั้นไปยืนอยู่หน้าลิฟต์ตัวที่เขาเพิ่งจะออกมา และในตอนที่ประตูลิฟต์กำลังจะปิด สิ่งที่ปกรณ์เห็นและทำให้เขาตัวแข็ง ยืนนิ่งอยู่อย่างนั้นเป็นเวลานาน ตอนนั้นตาของปกรณ์โต ปากของเขาอ้าค้าง น้ำตาของเขานั้นคลอเต็มเบ้า ปกรณ์ไม่คาดคิดว่าเขาจะได้เจอสิ่งนั้น และสิ่งนั้นมันก็คือ หญิงสาวผู้นั้นมีใบหน้าที่เหมือนกับปิ่นปักเป็นอย่างมาก เหมือนกับคนคนเดียวกัน ตอนนั้นที่เขายังตกตะลึง กับการที่เขาได้มาเจอกับผู้ที่มีใบหน้าเหมือนกับปิ่นปัก ราวกับเป็นคนคนเดียวกัน ประตูลิฟต์ก็เลื่อนปิดไปแล้ว ตอนนั้นเองที่ปกรณ์รีบวิ่งไปยังลิฟต์ตัวนั้น แต่มันก็สายไปเสียแล้ว พอลิฟต์ได้ขึ้นไปยังชั้นข้างบน และก็ไม่รู้ได้ว่าแวะชั้นไหนบ้าง สิ่งที่ปกรณ์เห็นก็คือ ลิฟต์ตัวนั้นจอดอยู่หลายชั้นเลย เขาเลยไม่สามารถที่จะรู้ได้ว่า หญิงสาวผู้ที่มีหน้าตาเหมือนกับปิ่นปักพักอยู่ชั้นไหน ตอนนั้นปกรณ์ก็ไม่แน่ใจว่าหญิงสาวผู้นั้นจะพักอยู่ที่คอนโดเดียวกันกับเขา ปกรณ์คิดว่าหญิงสาวผู้นั้นอาจจะมาหาเพื่อนของเธอที่พักอยู่ในคอนโดนี้ก็ได้ แต่อย่างน้อยปกรณ์เองก็รู้สึกดีใจ ที่เขาสามารถที่จะหาผู้ที่อาจจะเป็นปิ่นปักมาเกิดใหม่แล้ว เขาเองมีความสุขเป็นอย่างมาก แต่ในตอนที่เขากำลังมีความสุขใจอยู่นั้น เขาก็มีความคิดที่เกิดขึ้นมาในหัวของเขาว่า แล้วปิ่นปักจะจำเรื่องราวของเธอและเขาได้ไหมนะ เธอจะจำเขาได้ไหม นั่นแหละที่ทำให้ใบหน้าของปกรณ์ที่กำลังมีรอยยิ้ม ถึงกับต้องหุบยิ้มไปในทันที เพราะถ้าหากว่าปิ่นปักจำอะไรในเรื่องของเขาทั้งสองคนไม่ได้เลย ก็หมายความว่าเขาต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่กับปิ่นปัก และก็อาจจะมีคนอื่นเข้ามานับหนึ่งกับปิ่นปักด้วย สิ่งนี้แหละที่เป็นสิ่งที่ปกรณ์มีความกลัวอยู่ เพราะตัวเขาไม่ใช่เป็นผู้ชายที่จีบผู้หญิงเก่ง เขาไม่ได้สนใจอะไรพวกนี้มากนัก แต่การที่เขากับปิ่นปักมารักกันได้ มันก็เพราะได้อยู่ใกล้ชิดกันตลอด ปิ่นปักเองเป็นวิญญาณที่อยู่ในห้องที่เขามาพักอยู่ จึงได้มีโอกาสที่อยู่ด้วยกันตลอด มันเลยทำให้เกิดความรักความผูกพันขึ้นมา แต่ในตอนนี้มันไม่ได้มีอย่างนั้น เพราะปิ่นปักได้มาเกิดใหม่แล้ว ทุกอย่างมันก็ต้องเริ่มต้นขึ้นใหม่ แล้วตัวของเขาจะไปเริ่มต้นใหม่อย่างไร เขาจะไปเริ่มพูดกับหญิงสาวผู้นั้นว่าอย่างไร จะไปบอกเลยว่าคุณน่ะเป็นแฟนของผมที่ได้ไปเกิดใหม่มาแล้ว ลองพูดไปแบบนั้น มีหวังได้โดนหญิงสาวผู้นั้นคิดว่าเขาเป็นบ้าแน่ๆ หรือไม่ก็อาจจะแจ้งตำรวจให้มาจับเขา หาว่าเขาเป็นคนบ้า คิดได้แบบนั้น ประกรณ์ก็รู้สึกว่าความหวังของตัวเองที่มีอยู่อย่างเต็มเปี่ยมในตอนแรก ที่ได้เห็นหน้าหญิงสาวผู้นั้น ตอนนี้มันกลับหายไปจนหมด แทบจะไม่เหลืออะไรเลย พอคิดได้แบบนั้น ประกรณ์ก็เดินไปทำงานด้วยความรู้สึกสิ้นหวัง ในระหว่างที่ประกรณ์เดินไปยังโต๊ะทำงานของเขา ก็มีเจ้าหน้าที่ฝ่ายบุคคล เดินเข้ามาหาเขาที่โต๊ะทำงานของเขา และพูดกับเขาไปว่า คุณประกรณ์มีคนเข้ามาสมัครงานตำแหน่งที่คุณประกรณ์ระบุไว้แล้วนะคะ ฉันโทรแจ้งให้เขาเข้ามาสัมภาษณ์งานตอนบ่ายนี้ค่ะ ขอบคุณมากเลยครับ ยังไงถ้าพร้อมแล้วก็มาตามผมอีกครั้งนะครับ เผื่อผมทำงานจนลืมไปว่าต้องไปสัมภาษณ์นะครับ ประกรณ์ตอบกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายบุคคลคนนั้นไป ตอนนั้นเจ้าหน้าที่ฝ่ายบุคคลก็ตอบกลับมาว่าได้ค่ะ และเจ้าหน้าที่ฝ่ายบุคคลก็เดินออกไปจากโต๊ะทำงานของประกรณ์ ตอนนั้นประกรณ์มีความรู้สึกสิ้นหวัง ในการที่เขาต้องเริ่มตามจีบผู้หญิงที่มีใบหน้าคล้ายกับปิ่นปักใหม่นั่นเอง แต่พอเขาได้เริ่มทำงานที่วางอยู่ตรงหน้า ตอนนั้นความรู้สึกสิ้นหวังที่มันมีอยู่เต็มตัวเขาไปหมด เขาเองก็ไม่ได้มีความรู้สึกแบบนั้นแล้ว เพราะงานที่อยู่ตรงหน้าของเขาทำให้เขาไม่สามารถสนใจกับเรื่องอื่นได้ เขาตั้งใจทำงานของเขาจนไม่ได้คิดถึงเรื่องอื่นเลย เวลางานที่ประกรณ์ทำงานล่วงเลยจนมาถึงช่วงบ่าย เขาต้องไปสัมภาษณ์งานพนักงานที่จะเข้ามาทำงานในตำแหน่งที่ประกรณ์ต้องการ และได้แจ้งกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายบุคคลให้ตามหา ตอนนี้ก็ได้เวลาแล้ว เพราะเจ้าหน้าที่ฝ่ายบุคคลเดินมาตามเขาที่โต๊ะทำงาน แล้วบอกกับเขาออกไปว่า คุณประกรณ์คนที่สัมภาษณ์งานมาแล้วนะคะ จบตอนที่ 50